กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูกล้วยอบม้วน มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะมีเพียงแค่กล้วยน้ำว้านะคะ อย่างเดียวค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะนำกล้วยนะคะ มาปอกเปลือกนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ การปอกเปลือกกล้วยนะคะ เราจะนำเส้นใยกล้วยนะคะ ออกแบบนี้นะคะ เอาออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้กล้วยเนี่ยไม่ดำง่ายค่ะ ต่อมานะคะก็นำกล้วยนะคะมาผ่าครึ่งค่ะ วิธีการทับกล้วยนะคะ เราก็จะใช้วิธีแบบง่ายๆเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็สามารถหาได้ง่ายๆเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ เราก็จะใช้ถุงแกงนะคะ หรือว่าถุงร้อนค่ะนำมาผ่าออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางกล้วยลงไปใช้เขียงทับแบบนี้เลยค่ะ การที่เรานำถุงแกงนะคะ หรือว่าถุงร้อนมาลองก่อนที่เราจะใช้เขียงทับลงไปบนกล้วยเนี่ย ก็จะทำให้กล้วยนะคะ ไม่ติดกับเขียงค่ะ สามารถลอกออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆนำกล้วยนะคะ ไปวางไว้บนถาดอบได้เลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกล้วยครบถาดอบเลยค่ะ ต่อมานะคะก็นำถาดกล้วยนะคะ เข้าอบได้เลยค่ะ เราจะอบกล้วยนะคะที่อุณหภูมิ 120 องศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ ใช้เวลาอบโดยประมาณ 25 นาทีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องอบเลยนะคะ เมื่ออบกล้วยจนแห้งแล้วนะคะนำกล้วยออกมาจากเตาอบนะคะ เราก็นำกล้วยนะคะ มาม้วนแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้กล้วยอบม้วนแบบนี้เลยค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ